ให้เข้ามาออกกันเด้อและแล้วเจ้าแม่คำยอยก็พวดน้ำมาเต็มหลังเรือฉัตรชัยนาวา แดงเถือกไปหมดแล้วตอนนี้ นะกรรมการผู้ทรง
มาแล้วก็ออกมาทันทีทันใดทันใจทันตาเอาละวะเอาละเว้ยบอกว่าเที่ยวนี้เอาละเว้ยเอาใจช่วยเอาใจช่วยสำหรับฝีพายอันเล็กน้อยสำหรับใบพาย23ใบพายของเจ้าแม่คำย้อยคำย้อยไล่ฟัดไล่กัดไล่ฟัดฉัตรชัยนาวาจะอยู่รังน้ำใสน้ำมันอยู่ฝั่งสปป.ลาวเที่ยวนี้เอาแต่ตัวรอดปลอดภัยหรือไม่เพราะว่าคำย้อยบุกหนักคำย้อยบุกหนัก23ใบพายใส่เกินพิกัดเพราะว่าเอาละวะเอาละเว้ยจะดีรอดปลอดภัยหรือไม่สำหรับว่าไอ้ตัวจิ๋วมานั่งคอมานั่งคอหนึ่งนั่งเฉยๆนั่งเฉยๆไม่ได้พายดีแล้วมันไม่เอาเท้าลาน้ำเที่ยวนี้บอกว่าเอาละวะเอาละเว้ยคำย้อยไล่กดไม่พายตามทันหรือไม่ทั
ทันหรือไม่ทันไม่รู้เจ้าแม่คำย้อยวันนี้จะแพ้เป็นพระชนะเป็นไหมแพ้เป็นพระชนะไหมขณะนี้เริ่มรู้ตัวว่าเราเริ่มบทเริ่มเปลี่ยนขึ้นมาว่าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีขึ้นมาแล้วว่ายังไงว่ายังฉัตรชัยนะว่าไอ้หัวไอ้นวมันพายแล้วเว้ยนึกว่าหัวเรืออินโดจีนที่ไหนได้นี่มันคือฉัตรชัยนาวานี่หว่าเจ้าแม่คำย้อยเจ้าแม่คำย้อยรู้ตัวพี่น้องเปิดไปด้วยเปิดเริ่มเปลี่ยนเป็นสีขึ้นมาแล้วเว้ยบี้ขึ้นมาแล้วบี้ขึ้นมาแล้วหนีได้หรือไม่ได้
น
250 เมตรสุดท้ายจะเข้าเส้นชัยตอนนี้ชัดชัยตีแหงเส้นหนีนะหัวตัวน้อยตีแหงแสงห่างออกมาส่วนอีกลำหนึ่งเมตู้คำย้อยเมตู้คำย้อยบอกว่าบรรจุหน่อยกว่าสาวกว่าสิพายแต่ว่าพายมาบริสนใจบริสนใจตีแหงเส้นจี้เมตู้คำย้อยจี้มาเมตู้คำย้อยเกี่ยวมากะกะกะตีแหงแสงจี้มาแล้ว
เอาขาแต่เขียวมากเลยยแม่เอ้ยผายแต่แม่ขาไอ้หลานเอ้ยไอ้หลานชัดชัยนาวาชัดชัยนาวาถ่ายายจากบึ้นแดถ่ายายจากบึ้นแดยายมี25คนหนึ่งสิสู่กับ45ได้จังได้ ว่าและชัดชัยนาวาในร่องน้ำน้ำเงินก็เปิดภายแรงแซง
หนี
เปิดภายแรงแซง
หนี
เจ้าแม่คำย้อย
ตี
เจ้าแม่คำย้อย
ตี
ใครเข้ามาออกกันเด้อและแล้วเจ้าแม่คำยอยก็พวดน้ำมาเต็มหลังเรือฉัตรชัยนาวา แดงเถือกไปหมดแล้วตอนนี้ นะกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้าตัดสินเรือชนะในเที่ยวนี้เป็นเรือในร่องน้ำน้ำเงินในน้ำของเรือ
ฉัตรชัยนาวา
นะครับก็เจ้าแม่คำย้อย แพ้เป็นพระ
ชนะเป็นไหม
ยัง